ได้มองตา ตาดวงดำคู่นั้นอบอุ่นเหลือเกิน เธอกับฉัน ความทรงจำมากมาย
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา
ขอเชิญคุณธิดาวรรณเข้าห้องได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิลาพร กิติน่าน เป็นนิสิตจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ วันนี้จะมาให้คำปรึกษากับคุณ ไม่ทราบว่าจะให้เรียกคุณว่าอะไรดีคะ
เรียกว่าเนยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ในการให้คำปรึกษาครั้งนี้จะเก็บไว้เป็นความลับค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ วันนี้ทานอะไรมาหรือยังคะ
ทานมาแล้วค่ะ
คุณเดินทางมายังไงคะ
วันนี้ขับรถมาค่ะ
ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนคะ แล้วก็อยู่กับใครบ้าง
ตอนนี้พักอยู่หอแถวหน้ามอค่ะ บางวันก็อยู่คนเดียว บางวันก็อยู่กับแฟนค่ะ
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ไม่ค่อยโอเคค่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ประมาณเจ็ดค่ะ
ที่หายไปเพราะอะไรคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
พอดีฉันมีแฟนค่ะ แต่ที่บ้านแฟนให้เลิกกัน
หมายความว่าปัญหาของคุณตอนนี้ก็คือที่บ้านแฟนต้องการให้คุณทั้งสองคนเลิกกัน คุณก็เลยเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณทุกข์ใจมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วค่ะ
แล้วคุณคิดว่ามีปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้ที่บ้านแฟนต้องการให้คุณเลิกกันคะ
น่าจะเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวค่ะ เขาน่าจะกลัวฉันไปหลอกลูกเขาค่ะ
ถ้าดิฉันเจอเหตุการณ์แบบคุณ ดิฉันก็คงจะเศร้าเหมือนกัน ดิฉันให้กำลังใจและก็เห็นใจคุณนะคะ ดังนั้นกรณีนี้ที่บ้านแฟนของคุณต้องการให้คุณเลิกกัน ก็เป็นปัญหาของคุณ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนสามารถทำให้ที่บ้านของคุณยอมรับได้ และไม่เลิกกัน ก็ถือว่าคุณโชคดีค่ะ แล้วถ้าคุณต้องเลิกกันจริงๆ คุณจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
น่าจะขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองมั้งคะ
อืม แล้วถ้าต้องเลิกกันจริงๆ นอกจากวิธีขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง คุณคิดว่ามีวิธีอื่นอีกไหมคะ
น่าจะให้แฟนลองคุยกับที่บ้านเขาดูค่ะ
แล้วคุณได้ลองคุยกับแฟนคุณหรือยังคะ
ลองแล้วค่ะ
ทางแฟนคุณว่ายังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามที่บ้านเขาบอกค่ะ
แล้วคุณคิดว่าพยายามทุกอย่างให้เขาเห็นแต่เราก็ต้องปล่อยเขาไปมีข้อดียังไงบ้างคะ
อืม อืม คงเป็นเพราะพยายามถึงที่สุดแล้วอะค่ะ
แล้วข้อเสียล่ะคะ
น่าจะต้องปล่อยเขาไปค่ะ
ในวิธีนี้ข้อดีก็คือคุณต้องเป็นไปตามที่บ้านเขาต้องการ แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณก็จะต้องปล่อยเขาไป โอเคค่ะฉันเข้าใจ และวิธีขอโอกาสแก้ตัว ขอโอกาสพิสูจน์มีข้อดียังไงบ้างคะ
น่าจะเพราะลองพยายามดูแล้วค่ะ
อืมแล้วข้อเสียล่ะคะ
อาจจะต้อง เอ่อบางทีอาจจะต้องเลิกกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ตาม
ในวิธีนี้ข้อดีก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณก็ต้องเสียเขาไป แล้วสองวิธีนี้วิธีไหนที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดคะ
น่าจะต้องเป็นวิธีที่หนึ่งค่ะ
ดังนั้นปัญหาของคุณก็คือคุณไม่อยากเลิกกับแฟน และคุณมีวิธีแก้สองวิธีก็คือ วิธีที่หนึ่งคุณขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง วิธีที่สองคือคุณก็ต้องปล่อยเขาไป วิธีที่หนึ่งข้อดีที่คุณได้แจ้งมาก็คือ คุณได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองให้ที่บ้านเขาเห็นว่าคุณไม่ได้หลอกลูกเขา และข้อเสียก็คือ คุณก็ต้องเสียเขาไป ส่วนวิธีที่สองข้อดีก็คือ เป็นไปตามที่บ้านแฟนคุณต้องการ ส่วนข้อเสียก็คือคุณก็ต้องเสียใจและคุณก็ต้องปล่อยเขาไป แต่คุณคิดว่าวิธีที่คุณเลือกที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดก็คือวิธีที่หนึ่งดิฉันให้กำลังใจคุณนะคะ และคิดว่าวิธีที่คุณเลือกเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าคุณสามารถเลือกได้เอง เพราะว่าเป็นชีวิตของคุณ ดังนั้นขอให้คุณโชคดีและมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง วันนี้จึงขอยุติการให้คำปรึกษาเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ